สนามเลือกตั้งที่จังหวัดนครพนมก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้บรรดาแกนนำพรรคการเมืองนะคะก็ได้ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่บรรยากาศตลอดช่วงเช้านะคะก็มีประชาชนและก็ผู้สมัครนายกอบจนครพนมออกไปใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งประชาชนก็สะท้อนไปยังว่าที่นายกอบจคนใหม่ค่ะว่าอยากจะให้พัฒนาถนนหนทางและก็เร่งแก้ปัญหาขยะค่ะ บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตเลือกตั้งที่สิบสองที่ศาลาประชาคมตำบลพลสวรรค์อำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมมีประชาชนออกทยอยออกมาใช้สิทธิ์ค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะโดยหน่วยเลือกตั้งนี้ค่ะมีนายอนุชิตหงสาดีผู้สมัครนายกอบจนครพนมหมายเลขแปดมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาและก็นายกอบจค่ะซึ่งก็มีผู้สมัครจำนวนแปดคนด้วยกันค่ะ เช่นเดียวกับนางสาวสุภพานีโพสุผู้สมัครนายกอบจหมายเลขสองเดินทางไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงที่หน่วยเลือกตั้งที่ห้าเขตเลือกตั้งที่หนึ่งภายในโรงเรียนสหราชรังสฤษดิ์เทศบาลตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงคราม ชาวบ้านผู้มาใช้สิทธิ์บางคนบอกค่ะว่าตัดสินใจเลือกที่ตัวบุคคลแล้วก็ดูจากนโยบายค่ะพร้อมระบุว่าอยากจะให้ว่าที่นายกอบจนครพนมแก้ปัญหาขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ถนนหนทางในหมู่บ้านค่ะเพราะว่าอบตเองในพื้นที่ก็ขาดแคลนงบประมาณค่ะ
เบิ่งจากนโยบายครับแล้วก็คุณสมบัติของคนล่ะครับ
คุณสมบัติของคนนโยบายที่เพิ่นหาเสียงเนี่ยที่มันตรงใจกับเขาเนี่ยคือนโยบายเรื่องหยังคะ
<coughs> ว่าสิ ดูแลประชาชนแล้วก็เปลี่ยนในเฮ็ดในทางที่มันดีขึ้นครับก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจ
ครับครับ ปัญหา ปากท้องนี่ก็ราคาสินค้าให้มันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ขยะนี่ผมว่ามันเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่า หลายๆหมู่บ้านก็มาถิ่มหม้องนี้หม้องเดียวถ้าบ่ ดูแลจัดการนี่ผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ภายหน้า
ขยะชุมชนนี่บ่ค่ะ
ขยะเทศบาลนี่แหละครับมันหลายหมู่บ้านมาถิ่มมันที่เดียวกัน
ค่ะ มันส่งกลิ่นเหม็นกับกับสิ่งแวดล้อมกับสุขภาวะนี่บ่ค่ะ
เกิด มันล้นมันหลายแล้วล้นออกมาถนนครับการสัญจรไปมาพวก ภาวะมลพิษนี่ก็มีโดยเฉพาะหน้าฝนนี่ เฮ็ดให้ถนนลื่นสะไปที่เกิดอันตรายได้
แสดงว่ามันนอกเหนือจากการบริหาร ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศที่วัดสุทธจินดาตำบลในเมืองช่วงเช้าพบว่าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างบางตาค่ะโดยส่วนใหญ่ก็เช่นกันกับเป็นผู้สูงอายุนะคะที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ อดีตเจ้าหน้าที่ของอบจซึ่งมาซึ่งมาใช้สิทธิ์ที่หน่วยนี้เป็นคนแรกเขาบอกว่าวันนี้อยากมาทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะเพราะมองว่าอบจยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นเพียงแต่ขาดการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเข้าใจถึงความสำคัญค่ะ
ก็สำคัญมากครับในการพัฒนา ท้องถิ่น ทุกด้านนะครับด้านสาธารณูปโภคด้านถนนหนทาง ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าผมก็อยู่สำนักช่าง
อ่ะแล้วอย่างนะตอนนี้แต่ดูแล้วเหมือนคนทั่วไปเขาจะไม่ได้รู้จักว่าอบจมีบทบาทสักเท่าไหร่เราควรแนะนำยังไงดีคะว่าทางอบจควรจะทำยังไง
น่าจะออกไป หาชาวบ้าน เป็น อบมวลชนอะไรนะกลุ่มตามอำเภอ เพราะว่าโคราชกับจังหวัดใหญ่ มีตั้งสามสิบสองอำเภอ ประชากรก็ มากที่สุดถ้าไม่นับกรุงเทพ ถือว่าประชากรเยอะที่สุดในประเทศไทย ทีนี้การพัฒนาก็กว้าง พื้นที่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะชาวอำเภอกันทรลักษ์ทยอยออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เปิดหีบในเวลา แปดนาฬิกาค่ะซึ่งอำเภอกันทรลักษ์นะคะมีหน่วยเลือกตั้งมากที่สุดถึงสามร้อยสิบสามหน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนชาวบ้านบอกว่าอยากให้นายกอบจคนใหม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะมากกว่าที่จะมุ่งเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียว ขณะที่กกต.ศรีสะเกษก็ระบุค่ะว่าการจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะแม้จะเป็นการแข่งขันสูสีระหว่างผู้สมัครตัวเต็งจากสองพรรคการเมือง ที่ผ่านมาพบเรื่องร้องเรียน ก็คือการหาเสียงโดยมิชอบการแจกเงินซื้อเสียงนะคะที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานโดยตั้งเป้าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละหกสิบห้าค่ะจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนซึ่งคาดว่าน่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ ค่ะคุณอนุชาคุณออนศินีคะเหลืออีกเพียงประมาณสี่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะคะก็จะถึงเวลาปิดหีบค่ะแล้วก็มาลุ้นผลกันนะคะโดยเฉพาะสนามเลือกตั้งใหญ่ๆค่ะจังหวัดที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นอย่างที่นครราชสีมาแล้วก็ศรีสะเกษแล้วก็ที่จังหวัดนครพนมนะคะซึ่งเป็นการชิงกันระหว่างสองพรรคการเมืองใหญ่เดี๋ยวหลังปิดหีบมาลุ้นผลร่วมกันค่ะ